วิธีพาน้องซิมของเรานั้นกลายร่างเป็นพ่อมดหรือแม่มดนะครับทำยังไงมาดูในคลิปนี้ครับผมก่อนอื่นครับมาที่รถนะครับผมหรือว่าเรียกแท็กซี่นะครับเพื่อไปพื้นที่ส่วนกลางนะครับผมไปคนเดียวแล้วกันแล้วก็เลือกนะครับผมพื้นที่ส่วนกลางใดก็ได้นะครับผมเลือกเอาเป็นห้างริมเลแล้วกันไปครับห้างริมเลและผมก็มาถึงห้างริมเลแล้วนะครับทีนี้เราก็รอนะครับผมรอให้แม่มดนะครับมาปรากฏกายตรงตู้โทรศัพท์นี้ครับรอไปครับรอไปรอจนดึกจนดื่นรอแล้วรอเล่าทำไมยังไม่ชงสักทีแฮ่ไม่ใช่เล่านั้นและแม่มดก็มาในเวลาสิบโมงเพื่อนๆอาจจะเจอเวลาอื่นก็ได้นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะมาสิบโมงทุกครั้งหรือเปล่านะครับและนี่คือแม่มดฝ่ายดีนะฮะมาแล้วฟืบหายตัวมาเลยนี่สวัสดีแม่มดทีนี้นะครับก็ให้ทำการมาคลิกนะครับต้อนรับแม่มดคนนี้นะฮะโอ้ขอบคุณมากที่ทำให้อากาศแจ่มใสนะครับเราก็ทักทายเข้าไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือสนิทสนมชิดเชื้อเป็นเพื่อนกับแม่มดคนนี้นะครับผมเพื่อนๆที่มีวูดูนะครับทำตามวิธีผมเลยนะครับกดที่เจ๊คนนี้แล้วก็ไปที่อื่นๆนะครับไปที่วูดูแล้วก็มาที่มิตรภาพนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีวูดูไปหาก่อนนะครับเพราะว่าขี้เกียจต้องมาคุยจนสนิทอะใช้วูดูเลยจบเป็นเพื่อนกันเลยง่ายๆนะครับกดนี่เลยมิตรภาพ แล้วก็เดี๋ยวคุยกันแป๊บนึงนะแล้วเราก็จะใช้วูดูกับพี่แม่มดนะครับผม ได้ไหมถ้าใช้ได้ผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ มาเช็คดูตรงนี้ครับเราเป็นเพื่อนกับแม่มดแล้วเรียบร้อยเมื่อเราได้เป็นเพื่อนกับแม่มดแล้วนะครับผมฝ่ายขาวนะฮะเราก็จะมาคลิกที่ตัวเจ๊แกนะครับไปที่อื่นๆนะครับแล้วก็อื่นๆอีกทีนึงแล้วก็จะเจอคำสั่งนะครับสอนเวทมนต์ฝ่ายดีให้ฉันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแม่มดอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีเขียวอ่ะคือจะเป็นฝ่ายชั่วร้ายนะครับแต่ว่าเราโชคดีเจอแม่มดฝ่ายดีพอดีก็สอนเวทมนต์ให้ฉันเลยจ้ะมาและเมื่อเราคลิกนะครับให้แม่มดนะฮะสอนเวทมนต์นะครับแม่มดแกก็จะมาร่ายเวทใส่เรานะครับแบบนี้ฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางแห่งแสงสว่างปึ๊บ แต่ว่าน้องดูเหมือนไม่อยากเป็นแม่มดเลยว่ะ <laughs> ทีนี้ครับก็จะกลายเป็นแม่มดสองคนแล้วนะครับผมน้องซิมของเราก็กลายเป็นแม่มดแล้วฮะเขาบอกว่าดีจังที่คุณเห็นแสงสว่างเสียที่ดีใจที่คุณทำให้พวกเขาอิ่มเอมนะฮะทีนี้น้องซิมของผมนะครับก็กลายเป็นแม่มดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วคือน้องจะเป็นบ้าด้วยนะเนี่ย <laughs> น้องไม่อยากเป็นแม่มดก็สิ่งที่เราจะได้จากการเป็นแม่มดนะครับผมก็จะได้เนี่ยฮะเป็นหม้อปรุงยานะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็จะเป็นแท่นนะครับผมตำรามหาเวทนะครับเราสามารถกลับบ้านแล้วก็ไปเล่าเรียนวิชาเวทมนต์ ได้นะครับผมคาถาจะมีมากมายเยอะแยะไปหมดระหว่างที่เราจะกลับบ้านนั้นนะครับแม่มดฝ่ายเขียวมาแล้วครับอันนี้คือฝ่ายชั่วร้ายนะฮะแม่มดฝ่ายชั่วร้ายก็ปรากฏกายขึ้นนะครับผมจริงๆเราสามารถมาเรียนกับเจ๊แกอีกรอบหนึ่งได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่เรียนเราจะเป็นฝ่ายดี กลับบ้านแล้วเมื่อกลับมาบ้านแล้วนะครับผมก็ให้ซิมของเรานะครับมาที่รายการทรัพย์สินนะฮะนี่เลยเอาแท่นมาตั้งได้เลยครับตั้งหน้าบ้านเลยแล้วกัน เนี่ยครับจะเป็นแท่นนี้นะครับแล้วก็วางหม้อต้มยำนะครับเฮ้หม้อปรุงยานี้นี่ครับผมแล้วก็คลิกดูนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยเป็นการผลิตส่วนผสมนะครับผมจะเป็นเกล็ดมังกรรัศมีแห่งแสงดวงตาของนิ้วธุลีกายสิทธิ์ผลึกรัศมีจันทราแล้วก็เซรุ่มอสรพิษนะครับซึ่งมีส่วนผสมเยอะแยะเลยนะครับแต่เราต้องมาเช็คดูนะครับคาถาเวทมนต์ในแท่นนี้นะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างที่ต้องใช้ในเวทมนต์นั้นๆนะครับเราจะมาตรวจสอบความสามารถกันก่อนนะครับนี่เห็นป่ะอย่างเช่นอันนี้เป็นคาถามนต์ขาวนะครับก็จะมีคาถานี้เลยส่วนผสมที่ต้องใช้ก็คือเกล็ดมังกรนะครับแล้วก็ธุลีกายสิทธิ์นะครับแต่ละคาถา นะครับผมจะใช้ส่วนผสมไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ต้องมาดูรายละเอียดกันให้ครบก่อนนะครับแล้วก็พวกนี้ อ๋อนี่เขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดอธิบายนะครับของส่วนผสมแล้วกัน นะครับอันนี้จะเป็นคาถาของสายกลางนะครับพ่อมดแม่มดสายกลางจะมีสายขาวสายกลางแล้วก็สายดำจะเห็นได้ว่าเวทมนต์มันยังน้อยอยู่นะครับซึ่งเราต้องมาให้หลอดเต็มนะครับคาถาแม่งจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับรูปแบบเวทมนต์นะฮะถ้าเกิดต่ำจากตรงนี้น่าจะกลายเป็นแม่มดสายดำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ทักษะด้านเวทมนต์เรายังศูนย์อยู่เนาะเราต้องทำการเล่าเรียนนะครับผมในการเล่าเรียนก็คือมาคลิกที่แท่นนี้แหละครับแล้วก็เห็นว่ามีเรียนเส้นทางสู่ศาสตร์มืดเราสามารถกลายไปเป็นเส้นทางศาสตร์มืดได้นะครับหรือว่าจะเรียนเวทมนต์สายกลางแต่ว่าเราจะเรียนวิถีแสงสว่างนะครับก็เรียนไปนะครับแล้วคือมีแม่พ่อมดมาหาด้วยเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปจนแกร่งกล้านะครับเพื่อฝึกวิชาอะไรต่างๆนะครับพวกคาถาเวทมนต์ผมจะไม่ลงลึกนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ใต้ description ละกันนะครับไปศึกษานะครับว่าคาถาอะไรใช้เป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ